สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ครูออนมาพบกับทุกท่าน ในช่วงนี้เป็นช่วงการเรียนออนไลน์กันค่ะหลายๆท่านบอกว่าอุปกรณ์ลืมอยู่ที่โรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดนะ คุณครูก็ไม่ค่อยอยากจะให้ท่านผู้ปกครองนะ ต้องเสี่ยงนะคะในการเดินทางที่จะมาโรงเรียนกัน เพราะฉะนั้นวิชาอะไรนะคะที่พอจะหาได้ในบ้านหมายถึงอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นวิชาทัศนศิลป์วิชาวาดรูปเนี่ย เราก็สามารถใช้กระดาษนะคะ กระดาษเปล่าที่อยู่ที่บ้านของเราค่ะหาได้ง่าย ๆ มาสร้างสรรค์งานก็ได้ค่ะ หรือวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ใช้อุปกรณ์แทนฉิ่งแทนฉาบก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ครูออนก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าคุณครูที่เขาสอนออนไลน์อยู่เนี่ยลูกๆอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาสอนวิธีตีฉิ่งกันอย่างไรทางออนไลน์นั้นน่ารักมากทีเดียว บางคนก็ใช้อุปกรณ์ เช่นฝาหม้อ มาแทนฉาบมาแทนฉิ่งนะฝาหม้อเล็กๆอ่ะนะคะ บางคนก็ใช้ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่มีฉิ่งอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ของจริงได้ แต่สำหรับเด็กๆที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์นะคะ จินตนาการนะแล้วก็สมมุติว่า ตัวเนี้ยอุปกรณ์ชนิดนี้มาเป็นฉิ่งนะคะดูแล้วเนี่ยน่ารักมากทีเดียวครูออนเอาลงไว้ใน TikTok นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ TikTok ของครูออนก็ชื่อว่า Zalapao เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยไปติดตามกันได้เลยค่ะ คือที่ลง TikTok เนี่ยเพราะว่าเขาถ่ายทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับที่จะลง TikTok นะคะ หรือทำคลิป short ใน YouTube ก็ติดตามได้ค่ะทั้ง TikTok ครูออนนะคะ Zalapao และ YouTube ทางช่อง YouTube ครูออน Channel เป็นภาษาไทยนะคะ คลิกเข้าไปเลย จะมีผลงานของลูกๆของเราค่ะครูออนเผยแพร่อยู่ในนั้นนะคะ สามารถไปกดติดตามให้กันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจะได้มี ครูออนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่อๆไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีความก้าวหน้านะในเรื่องคนติดตามครูออนก็จะท้อใช่ไหมคะเดี๋ยวก็จะยกเลิก <laughs> แต่ก็คงจะไม่มีวันนั้นนะคะ เนื่องจากว่าครูออนก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ใครจะติดตามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าครูออนก็จะทำไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าก็ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วนะคะ มีความแน่วแน่ค่ะว่าจะทำงานสื่อสารถึงท่านผู้ปกครอง แล้วก็ เป็นการเผยแพร่งานของโรงเรียนของเรา งานของลูกๆของเราให้สาธารณชนได้รับรู้นะคนทั่วโลกได้รับรู้ครูออนตั้งใจอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่เกิดประโยชน์ให้กับลูกๆของเรา ให้กับโรงเรียนของเรา จึงได้มี YouTube มี TikTok นี้ขึ้นมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมครูออนต้องทำนะ แล้วก็ทำไมถึงมาเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ย นึกว่าจะไร้สาระ ไม่ใช่นะคะ มีแต่มีสาระทั้งนั้นค่ะ เพื่อนครูของเรานะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องทำ YouTube ก็มีคลิปที่ครูออนได้ชี้แจงไปแล้วด้วยนะไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะและในวันนี้ค่ะครูออนมีบรรยากาศการสอนออนไลน์ของครูและการเรียนออนไลน์ของเด็กค่ะมาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะคะได้ดูกันค่ะว่าเขามีวิธีการเรียนการสอนอย่างไรซึ่งการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเรียนลักษณะนู้นลักษณะนี้มีตั้ง4แบบค่ะคุณครูเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้แบบไหนก็ได้มาสอนค่ะจะเอามาผสมผสานกันก็ได้เพื่อที่เด็กๆนั้นจะได้เรียนรู้อย่างเข้าใจในความคิดของครูออนเองนะคะว่าการสอนออนไลน์เนี่ยคุณครูจะทำอย่างไรก็ได้ค่ะที่เด็กสามารถเข้าถึงและสามารถเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นครูจะใช้แบบไหนก็ได้ค่ะไม่มีข้อจำกัดนะคะและในวันนี้ครูออนก็มีภาพตัวอย่างนะคะการเรียนการสอนออนไลน์มาให้ชมกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นั้นคุณครูได้ให้ใบงานไปแล้วนะครับเป็นใบงาน P001 ซึ่งทำส่งกันมาเป็นส่วนมากแล้ว คุณครูได้ตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่า ในตารางนั้น นักเรียนบางคน ทำเป็น4ช่องตารางนะครับซึ่งไม่ถูกต้องนะครับขอให้ปรับเปลี่ยนเป็น3ช่องตารางซึ่งตารางแรกนั้นเป็นตารางของไนโตรเจน อันที่2เป็นของออกซิเจน อันที่3เป็นของคาร์บอนไดออกไซด์และธาตุอื่นๆนะครับซึ่งนักเรียนบางคนก็จะปรับเปลี่ยนเป็น4ช่องตารางมีอาร์กอนเข้ามาด้วยซึ่งยังไม่ถูกต้องนะครับตามที่ให้ไปก็คือ3ตารางนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับอาร์กอนนะครับเป็น1ตารางนะครับ สำหรับต่อไปนั้นก็จะเป็นใบการทดลองที่002นะครับ002 P002 ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการเรียงข้อมูลนะครับได้ข้อมูลที่ได้มาแล้วจับมาเรียงกัน แล้วก็สามารถเรียงได้อย่างถูกต้องนะครับสามารถเรียงได้อย่างถูกต้อง ในหัวข้อที่1ก็คือคำสั่งที่ครูสั่งให้ แล้วก็มีการเล่าเรื่องต่างๆซึ่งเป็นต้นเหตุของข้อมูลนะครับ สำหรับ อันที่2นะครับนักเรียนก็จะเป็น ใบเสร็จรับเงินต่างๆที่เก็บไว้ แล้วก็ไม่ได้มาเรียงกันนะครับ สำหรับอันที่3หัวข้อที่3นั้น ให้นักเรียนเรียงข้อมูลนะครับตั้งแต่อันดับ1ไปจนถึงอันดับสุดท้ายหมายความว่า ถ้าเดือนก็เป็นเดือนที่1นะครับถ้าวันก็คือวันที่1เรื่อยไปนะครับ จนกระทั่งถึงอันดับสุดท้ายทั้งหมดมี10อันดับนะครับคราวนี้เมื่อนักเรียนเรียงกันเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะมา ลงในตารางนะครับลงในตารางซึ่งในตารางนั้นคุณครูให้ไปแล้วนะครับตารางก็จะเป็นตารางแบบนี้นะครับ นี่นะครับตารางแบบนี้ นะครับ ซึ่งในตารางนั้นก็จะมีข้อมูลแนวตั้งนะครับ ข้อมูลแนวตั้งถึง 220 นะครับ บาทข้อมูลแนวนอนก็จะ1ถึง10นะครับ ให้เรานำ หัวข้อที่แล้วที่เราเรียนกันมาแล้วมาลงในข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วถ้าให้ดีก็ระบายสีให้สวยงามนะครับสำหรับ 10 อันดับนะครับ แต่ว่าคุณครูจะมีอีกข้อหนึ่งนะครับ ในข้อสุดท้ายนะครับ จากข้อมูลข้างต้นนะครับ ในตารางนะครับ เมื่อนักเรียนมองแล้วสังเกตเห็นแล้ว นักเรียนลองสังเกตดูว่ามีอะไรผิดปกติบ้างในข้อมูลตรงนี้นะครับ เช่นนักเรียนอาจจะมองในแง่ถึงว่าการผิดปกติ เพราะว่าจุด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  ซึ่งความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ครูรับรองว่ามีของที่ผิดปกติแน่นอนนะครับ นักเรียนก็ลองตอบมาดูว่า เป็นของผิดปกตินั้น มันน่าจะเป็นอะไร แล้วคุณครูจะเฉลยให้ในคราวหน้านะครับ ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เป็นสัปดาห์ที่เราจะจัดกิจกรรมเรียนรู้ในหน่วยเรื่องร่างกายของหนูนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เรามาดูกันที่บาทด้านนี้นะคะเด็กๆว่าส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะส่วนใดบ้างนะคะ เราเริ่มจากส่วนบนนะคะ เด็กๆคิดว่าส่วนนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย ส่วนบนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นศีรษะนะคะ เส้นผมของเรานะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเด็กๆคะก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือตา ค่ะส่วนต่อมานะคะ ส่วนนี้ก็คือ ใบหูนะคะ ส่วนนี้นะคะเด็กๆเราก็เรียกว่าจมูกนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเด็กๆเราเรียกว่าปากค่ะ ส่วนที่อยู่ในปากนะคะเด็กๆคะ เราก็จะเรียกว่าฟันนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราเรียกว่าแขนนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านนี้นะคะเด็กๆเราเรียกว่ามือค่ะ และส่วนนี้นะคะ เราก็เรียกว่าขานะคะ และส่วนนี้ล่างสุดนะคะของร่างกาย เราเรียกว่าเท้า เอาล่ะเด็กๆก็ได้รู้นะคะว่าส่วนต่างๆของร่างกายเรามีอะไรบ้าง ขอให้ผู้ปกครองนะคะได้ช่วยสนทนากับเด็กๆนะคะว่าส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะอวัยวะต่างๆเนี่ย มีหน้าที่อะไร นะคะทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะให้เด็กๆได้ลองเล่าให้ฟังนะคะหลังจากนั้นนะคะผู้ปกครองช่วยเด็กๆนะคะดูแลการทำกิจกรรมจากใบงานนะคะซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆมองเห็นนะคะในใบกิจกรรมนะคะก็จะเป็นรูปร่างส่วนประกอบต่างๆแต่นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะนำคำที่อยู่ในกรอบนะคะมาติดนะคะให้ตรงกับภาพที่ลูกศรชี้ อาจจะยากไปนิดนึงนะคะสำหรับเด็กๆนะคะที่ยังเขียนไม่ได้ก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะได้ช่วยนะคะเด็กๆได้เลยนะคะเด็กๆจะนำคำเหล่านั้นนะคะมาติดในกรอบนะคะ คำศัพท์อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ คำนี้อ่านว่าหู นะคะเด็กๆก็จะ นำคำนะคะที่เด็กๆสามารถคัดลอกได้นะลูกมาติดไว้นะคะในตำแหน่งของคำว่าหู นะคะคัดลอกมาเขียนใส่ตรงนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าปากเด็กๆก็จะเขียนคำว่าปากมาไว้ในตำแหน่งนะคะที่อยู่ตรงกับปาก นะคะเด็กๆพอจะเข้าใจนะคะและทำได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะคุณครูขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำนะคะถ้าสงสัยเด็กๆสามารถถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะหรือว่านะคะให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะส่งให้คุณครูทราบด้วยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอแนะนำการจัดกิจกรรมเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
อ่ะพอมาถึงจังหวะสองชั้นบ้าง จังหวะสองชั้นจะเป็นยังไง เรามาดูกันเนาะ จังหวะสองชั้นเหมือนเดิมลูก หนึ่งห้อง มีอยู่สี่จังหวะ เหมือนเดิมทุกคนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะที่ 4 จะเป็นเสียง ฉิ่ง เนาะลูกจะแตกต่าง กันกับจังหวะ3ชั้นนะจังหวะ3ชั้นห้องแรกคือทิ้งไปเลยเนาะส่วนจังหวะ2ชั้นก็คือ1 2 3 4ตีเสียงฉิ่งในจังหวะที่4อ่ะพอห้องต่อมา พอห้องต่อมานักเรียนนับ1 2 3 4จังหวะที่4เป็นเสียงฉับเนาะจังหวะที่4เป็นเสียงฉับนั่นแสดงว่าในหนึ่งห้อง นักเรียนต้องเริ่มตีตั้งแต่ห้องแรกแล้วพอห้องถัดมาก็ตีอีกในจังหวะที่4ของทุกห้องนะลูกห้องแรกตีเสียงชิงห้อง2ตีเสียงฉับโอเค เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตีฉิ่งมันจะเป็นยังไงมันจะอยู่ในจังหวะไหนเนาะ อ่ะทุกคนนับไปพร้อมกันกับครูนะลูก1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับ1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับ และนี่ก็คือ จังหวะ2ชั้นของการตีฉิ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันคือจังหวะในความเร็วที่อยู่ในระดับ
พอดี
ปานกลางถูกไหมลูกจังหวะ3ชั้นก็คือช้า เนาะเพราะว่าช้าก็คือเราทิ้งไปห้องแรกไงเนาะมันจะเว้นห้องแต่ละห้อง ที่แตกต่างกันเนาะจังหวะ2ชั้นก็ต้องตีทุกห้อง จังหวะ3ชั้นก็ เขาเรียกว่า เว้นห้องตีเนาะ ต่อไปเราจะ มาเรียนรู้ในจังหวะชั้นเดียวในคลิปต่อไปกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพักสุขเหลือง ชั้นป .4/7 เลขที่ 25 วันนี้จะมาระบายสีแผนงานวิชา Happy Time ค่ะ
เนี่ยจะจัดการเจ้าพวกสองตัวนี้ได้แน่นอน สีฟ้า สีฟ้า ยับ เขาเจ้าตัวนี้ นี่คือจูเนียร์ก็อดซิลล่า แต่ตัวที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ นี่คือจูเนียร์ พอใช้ได้มั้งแต่ตัวนี้ก็อดซิลล่าตัวที่มันไม่ทำอะไร สีฟ้าที่มีเส้นอ่อน ใช้นี้ได้เหมือนกัน ดันเข้าไป รู้แล้วลืมไปด้วยว่า นี่ฟ้า เอาฟ้าเข้มผู้ทำไว้อยู่นี่ของมัน พลังที่มันจะพ่นไฟไม่กล้าที่พ่นไฟแดง มันจะต้องออกน้ำตาลตรง ตัวมันเนี่ย เว้นพื้นที่ไว้ทำเล็บ แล้วก็แค่ลงน้ำตาล ทำเล็บเท้า อย่า ก็ เบก้าดูดีตัวนี้
นั่นก็เป็นผลงานของเด็กๆนะคะ เป็นการเรียนออนไลน์ระหว่างคุณครูแล้วก็เด็กๆค่ะ ครูออนได้นำมาเสนอค่ะ จะได้เห็นว่าการเรียนการสอนของเรานั้นเด็กๆก็สนุกนะครูก็สนุกในการเรียนการสอนออนไลน์ จากการสอบถามเด็กๆเขาก็มีความพึงพอใจกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะที่ครูออนได้นำมาเสนอค่ะ ครูออนจะนำมาเสนออย่างนี้เป็นระยะระยะค่ะ แล้วก็จะสำรวจว่าเด็กเขามีปัญหาอะไรตรงไหนบ้างในการเรียนนะคะ นี่เป็นเบื้องต้นในช่วงแรกๆของการเรียนการสอนในเทอมนี้ค่ะแล้วก็จะนำความเคลื่อนไหวนะคะในการเรียนการสอนออนไลน์ของคุณครูและของเด็กๆนั้นมาให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือมีความคิดเห็นก็ส่งมาใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับครูออนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ